แคมเปญลับนะครับ คุ้มสุดประหยัดสุดนะครับ กับไม้แบบพลาสติก Son of Wood นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ให้พี่ๆช่างผู้รับเหมาหรือแม้แต่ร้านเช่านะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้ Son of Wood นะครับ ออกแคมเปญดีๆ ยกเลท100 แผ่นหรือ 200 แผ่นนะครับ ให้พี่ๆช่างผู้รับเหมาหรือร้านเช่านะครับ ได้เลือกซื้อกันแบบประหยัดสุดๆ ไปเลยครับ และสินค้าที่ร่วมรายการนะครับ ก็จะมีแบบท้องคาน 20 เซน แบบข้างคาน 42 เซน 52 เซน และ 62 เซนครับโดยความยาวนะครับมี 1 เมตร เมตร 20 เมตร 50 พิเศษสุดๆนะครับ ปกติเราจะมีแค่รุ่นพลาสติกอย่างเดียว ตอนนี้นะครับทาง Son of Wood ออกแคมเปญมาใหม่ ให้มีรุ่นพลาสติกเสริมเหล็กด้วยครับ ราคาก็จะถูกลงไปอีกครับ ซื้อเหมายกเลทกับเรานะครับ ดียังไง คิดง่ายๆครับ ราคาถูกกว่าโปรโมชั่นปัจจุบันเยอะเลย ประหยัดสูงถึงนะครับ 15,000 บาท ที่สำคัญนะครับ ยอดสั่งซื้อครบ 100,000 บาทขึ้นไป เราแถมฟรีไปเลยครับ เตาปิ้งย่าง หากท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เซลล์ใหม่ครับ 0818745515 แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ